สาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เป็นผู้ที่มีทักษะปฏิบัติที่เชี่ยวชาญ เป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีความกล้าคิดกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง รับผิดชอบต่อหน้าที่ เป็นผู้ที่ใฝ่เรียนรู้ด้วยตนเองอยู่ตลอดเวลา สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ออกแบบวงจรรวมด้านอนาล็อกและดิจิทัล รวมถึงสามารถออกแบบวงจรด้วยอิเล็กทรอนิกส์ควบคุม ที่สามารถสื่อสารด้วยเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต IoT รวมถึงออกแบบลายวงจรพิมพ์ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระบบสมองกลฝังตัว และสามารถเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์และแขนกล ในงานอุตสาหกรรม สามารถประยุกต์ใช้งานในด้านเกษตรอัจฉริยะ Smart Farming บ้านอัจฉริยะ Smart Home หุ่นยนต์ และอุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆ ต่อยอดทางด้านทักษะในสถานประกอบการภาคเอกชน ด้วยการศึกษาในสถานประกอบการ